นะครับขณะที่วันนี้นะครับหลายพื้นที่ก็มีการเตรียมจัดกิจกรรมต้อนรับวัน Halloween หรือว่าวันปล่อยผีนะครับ สามสิบเอ็ด ตุลาคมก็คือค่ำคืนนี้ หนึ่งในนั้นก็คือที่ถนนข้าวสารกรุงเทพมหานคร ซึ่งก็มีการเตรียมจัดงานนะครับ Khaosan Halloween สองพันยี่สิบสาม ภายใต้คอนเซปต์ก็คือ Beauty or Scary สวยหรือสยองแหมคอนเซปต์ของเขาน่าสนใจนะ
ค่ะ
สวยหรือสยองก็คล้ายๆกับ
เออ
Trick or Treat เมื่อสักครู่นี้ใช่ไหมครับ
อืม
คือคนที่ไม่แต่งเป็นผีก็อาจจะมีความสวยความหล่อ
ค่ะ
นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าใครแต่งก็ต้องแต่งให้สยองนะครับ
อืม
เข้ากับคอนเซปต์ของงาน ขณะที่ตำรวจสน.ชนะสงครามนะครับ ก็เตรียมความพร้อมในการจัดงาน Khaosan Halloween สองพันยี่สิบสาม นะครับ ป้องกันเหตุไม่คาดฝัน พร้อมกับติดตั้งป้ายไวนิลชี้ทางออก สาม ซอยหลักนะครับ เข้าออกพร้อมกับคุมเข้มเรื่องของยาเสพติด และอาวุธต่างๆ ที่อาจจะก่อให้เกิดอันตรายขึ้นได้ครับ ไปกันที่ห้องประชุมสน.ชนะสงครามนะครับ พลตำรวจตรีอรรถพร วงศ์สิริปรีดา ผู้บังคับการตำรวจนครบาลหนึ่ง พันตำรวจเอกสนองแสงมณี ผู้กำกับการสน.ชนะสงคราม นายโกศลสิงหนาถ ผู้อำนวยการเขตพระนครกรุงเทพมหานคร และผู้ประกอบธุรกิจบนถนนข้าวสาร ร่วมการประชุมการรักษาความปลอดภัย และอำนวยความสะดวกด้านการจราจรเนื่องในงาน Khaosan Halloween สองพันยี่สิบสาม ภายใต้คอนเซปต์ Beauty or Scary สวยหรือสยองนะครับ บนถนนข้าวสาร จากนั้นได้เดินเท้าตรวจสถานบันเทิง ซึ่งส่วนใหญ่เริ่มตกแต่งสถานที่ Halloween ตลอดเส้นทาง เกิดความแตกต่างสร้างสรรค์ เพื่อให้นักท่องเที่ยวสามารถถ่ายภาพเพื่อเป็นจุดเช็คอินได้นั่นเองครับ พลตำรวจตรีอรรถพรกล่าวต่อนะครับว่าได้มีการขอความร่วมมือไปยังทุกภาคส่วน ขอให้ช่วยกันดูแลความปลอดภัยในทรัพย์สิน และชีวิตของพี่น้องประชาชนเป็นหลัก รวมถึงป้องกันเหตุอัคคีภัย อีกทั้งตั้งจุดคัดกรอง ตรวจค้นพลุไฟ ยาเสพติด และอาวุธต่างๆ ที่อาจจะก่อให้เกิดอันตรายขึ้นนะครับ พร้อมกับวางกำลังชุดเคลื่อนที่เร็วภายในงาน เพื่อที่จะป้องกันเหตุทะเลาะวิวาทพร้อมตั้งจุดกองอำนวยการร่วมประสานงานร่วมกัน นอกจากนี้หากเกิดเหตุไม่คาดฝัน ทางเจ้าหน้าที่ก็ได้มีการติดตั้งป้ายไวนิลสีแดงขนาดใหญ่ แล้วก็มีคำว่า exit นะครับ เป็นทางออกฉุกเฉิน สาม ทาง ได้แก่บริเวณซอยร้านบาร์เน็กดอร์นะครับ ซอยร้านท่าช้าง ซอยข้าวสารเซ็นเตอร์ รวมไปถึงเตรียมรถดับเพลิง และรถพยาบาลไว้ เพื่อเตรียมความพร้อมกับขบวนพาเหรดผีจากกลุ่มศิลปินจาก Idol Exchange กว่า ห้าสิบ วง รวมไปถึงขบวนผีสวยนะครับ จากทูตการท่องเที่ยว และทูตการกีฬา มี Miss Tourism World Thailand นะครับนางงามก็จะมาด้วยนะครับ
ค่ะ
มาพร้อมกับความสวยก็คือเข้ากับคอนเซปต์เลยนะฮะเป็น
อืม <chuckles>
Beauty or Scary นะครับ ซึ่งก็จะมาสร้างความสนุกสนานสร้างสีสัน สร้างจุดแลนด์มาร์ค เพื่อให้บรรดานักท่องเที่ยวทั้งชาวไทย และก็ชาวต่างชาติได้เกิดการจดจำที่ดีกลับไปนั่นเองครับ
โอ้ต้องบอกว่าถนนข้าวสารนี่นักท่องเที่ยวค่อนข้างจะเยอะเลยนะคุณอั้นแล้วก็ร้านค้าสถานบันเทิงต่างๆก็ค่อนข้างเยอะด้วยนะคะ
ครับ
แล้วก็เปิดในช่วงเวลากลางคืนนะ อันนี้ก็คือแบบเข้ากับช่วงเทศกาลนี้พอดีเขาก็จะมีการจัดตกแต่งร้านต่างๆด้วย แต่ว่าเรื่องของความปลอดภัยเป็นอันดับหนึ่งเป็นสิ่งสำคัญเลย
ถูกต้องครับ
นะคะเพื่อที่จะสร้างความมั่นใจกับนักท่องเที่ยวด้วยว่าประเทศไทยของเรานั้นนะคะ ก็ต้องบอกว่าถ้ามาเที่ยวแล้วคุณจะได้รับความปลอดภัยแล้วก็ประทับใจกลับไปประเทศของคุณแน่นอนนะคะ นอกจากจะมีการเตรียมงานนะคะ Khaosan Halloween สองพันยี่สิบสาม แล้วเจ้าหน้าที่ตำรวจเองก็ปฏิบัติหน้าที่กันอย่างเต็มที่เลยนะคะ เข้มงวดกวดขันในการตรวจตาด้วยนะคะ เพื่อสร้างความมั่นใจให้กับนักท่องเที่ยวกันด้วยในค่ำคืนนี้ค่ะ
ครับเขาก็ยังเลือกนะฮะถนนข้าวสาร
ใช
นะครับห่นึ่งในแลนด์มาร์คชื่อดังของเมืองไทยของกรุงเทพมหานครนะครับเป็นอีกหนึ่งจุดในการที่จะจัดงานแล้วก็ดึงนะครับบรรดานักท่องเที่ยว
อืม ใช่ค่ะ
ทั้งชาวไทยและก็ชาวต่างชาติให้มาท่องเที่ยวที่จุดนี้นะครับซึ่งปีนี้ชื่องานก็คือ Khaosan Halloween สองพันยี่สิบสาม นะครับใครที่วันนี้ยังไม่รู้ว่าจะไปไหน
ค่ะ
ก็สามารถนะครับไปร่วมสนุกกันได้ที่ถนนข้าวสารกรุงเทพมหานครนอกเหนือจากนะครับท่านผู้บังคับการตำรวจนครบาลหนึ่งนะครับพลตำรวจตรีอรรถพรวงศิริปรีดาแล้วก็ตำรวจของสน.ชนะสงครามซึ่งก็เป็นตำรวจในท้องที่ที่ออกมาประชาสัมพันธ์งานดังกล่าวก่อนหน้านี้ในภาพรวมภาพใหญ่ของประเทศไทยท่านนายกรัฐมนตรีนะครับก็คือคุณเศรษฐาทวีสินก็ออกมาให้สัมภาษณ์บอกว่าอีกด้านหนึ่งเนี่ยก็เป็นห่วงคนไทยเหมือนกันนะครับในช่วงของการเฉลิมฉลองเทศกาลวัน
อืม
Halloween ซึ่งนะครับก็เตือนคนไทยขอให้หลีกเลี่ยงการเฉลิมฉลองในสถานที่แออัดที่มีผู้คนเยอะๆซึ่งสถานบันเทิงนะครับหลายแห่งเนี่ยมันก็มีพื้นที่ค่อนข้างจำกัด
ค่ะ
แล้วก็มีความจุอย่างเช่นถ้าผับไหนมีความจุอยู่ที่ไม่เกินร้อยคนนะครับก็ต้องประเมินดูนะครับเจ้าหน้าที่ของผับเจ้าหน้าที่กาดนะครับหรือแม้กระทั่งเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ต้องมีการประเมินนะฮะหรือแม้กระทั่งในพื้นที่ของถนนข้าวสารที่จะมีการจัดงานนะฮะถ้าประเมินดูแล้วมีความแออัดมากจนเกินไปก็จะต้องนะฮะคือยุติการที่จะไม่ให้คนเนี่ยเข้าไปเพิ่มเติมเพื่อที่จะไม่ให้แออัดเพิ่มมากขึ้นนะครับซึ่งนายกรัฐมนตรีก็มีความเป็นห่วงในจุดนี้ก็เลยกำชับให้หน่วยงานต่างๆนะครับขอให้มีมาตรการที่เข้มงวดรัดกุมนะครับอย่างเช่นอีกหนึ่งจุดที่ท่านห่วงก็คือที่ถนนข้าวสารนี่เองเพราะว่ามีลักษณะของพื้นที่คล้ายกับอีแทวอนที่เกาหลีใต
อืม ค่ะ อืม อ้า
นะครับซึ่งเป็นสถานที่ที่เคยเกิดเหตุโศกนาฏกรรมขึ้นเมื่อปีที่แล้วปีที่แล้วก็คือปี
ค่ะ
สองพันห้าร้อยหกสิบห้า
อืม
ในช่วงวัน Halloween เนี่ยก็มีผู้คนเข้าไปท่องเที่ยวคือจำนวนมากเลยทีเดียวแล้วก็มีเหตุการณ์เหยียบกันจนเสียชีวิตเกือบร้อยหกสิบ
ใช่ค่ะ
คนนะครับเราก็ไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์ซ้ำรอยเหมือนกับที่อิแทวอนที่เกาหลีใต้
อืม
เพราะฉะนั้นปีนี้นะครับ ปีที่แล้วเนี่ยมีบทเรียนแล้ว ปีนี้น่าจะต้องมีมาตรการที่เข้มงวดมากยิ่งขึ้นไปอีกนั่นเองครับ
อืม
พี่น้องสื่อมวลชนครับสำหรับวันนี้นะครับ ทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติกองบัญชาการตำรวจนครบาลเนี่ยนะครับได้ร่วมกับกรุงเทพมหานครนะครับโดย สำนักงานเขตพระนครแล้วก็ทาง นายกสมาคมผู้ประกอบการบริเวณถนนข้าวสารแห่งนี้นะครับเพื่อเป็นการประชุมเตรียมความพร้อมในการจัดงาน Halloween ที่จะมีขึ้นในวันพรุ่งนี้นะครับโดยมีท่านรัฐมนตรีท่องเที่ยวมาเป็นประธาน รูปแบบการจัดจัดงานที่เรา คุยกันวันนี้ก็คือพูดในสองมิติครับมิติแรกคือเรื่องความสำเร็จในการจัดงาน นะครับความ เป้าประสงค์ที่เราต้องการได้รองรับการท่องเที่ยวอย่างไรนะครับส่วนที่สองก็คือมาตรการในการดูแลความปลอดภัยนักท่องเที่ยวนะครับไม่ว่าจะเป็นความปลอดภัยด้านชีวิตและทรัพย์สินนะครับซึ่งเป็นหน้าที่ของสำนักงานตำรวจแห่งชาติสองก็คือความปลอดภัยด้านอุบัติภัยต่างๆซึ่งเป็นหน้าที่ของกทมนะครับในส่วนของ ชีวิตและทรัพย์สินของประชาชนเนี่ยเราจะเน้นเรื่องกวดขันอาวุธปืน นะครับการป้องกันเหตุทะเลาะวิวาท ต่างๆการเมาสุราการป้องกันอุบัติภัยต่างๆจะมีทั้งจุดวสี่สิบสามนะครับจุดคัดกรองนะครับแล้วก็ชุดเคลื่อนที่เร็ว ออกบริการนักท่องเที่ยวโดยรอบนะครับ ส่วนดูแลภายใน หัวใจสำคัญก็คือท่านผอ.เขตเนี่ยนะครับก็คือเรื่องอาคารสถานที่นะครับเรื่องฟืนไฟเรื่องความมั่นคงแข็งแรงในในส่วนนี้เดี๋ยวขอขอให้ท่านผอ.ได้ได้พูดนิดนึงครับ
เลยว่าในส่วนการจัดงาน Halloween ในปีนี้นะครับต้องต้องชื่นชมนะครับในส่วนของผู้ประกอบการที่มีความเข้มแข็งนะครับในการที่สามารถจัดงานได้นะครับทางหน่วยราชการนะครับก็พร้อมที่จะส่งเสริมสนับสนุนนะครับในการบริการเพราะฉะนั้นแผนในการเสนอความปลอดภัยนะครับเท่าที่ฟังเราเอ่อทางผู้ประกอบการมีความพร้อมนะครับมีความพร้อมเรื่องแผนปลอดภัยแต่พวกเราก็ไม่ประมาทนะครับไม่ประมาทนะครับเพราะฉะนั้นผมขอเน้นย้ำอยู่สามประการนะครับอย่างที่ผมนำเรียนก็คือเรื่องของเอ่อ คน นะครับในพื้นที่นะครับต้องปริมาณคนตามที่กำหนดนะครับถ้ามากเกินไปก็จะเกิดความเสี่ยงนะครับสองก็คือเรื่องอาวุธนะครับทางทีมตำรวจและทีมเจ้าหน้าที่นะครับก็จะมีการตรวจค้นอาวุธนะครับเพื่อไม่ให้มีการนำอาวุธเข้ามาในสถานที่จัดงานนะครับอย่างที่สามก็คือด้านกายภาพนะครับเรามีช่องทางออกนะครับประมาณอยู่สามนะครับผมได้ทางหารือกับทางทีมผู้จัดนะครับต้องมีมากนะครับเพิ่มอีกนะครับในส่วนที่สี่คือความเตรียมพร้อมเรื่องของรถพยาบาลนะครับเราทางผู้จัดเนี่ยได้มีรถพยาบาลที่เพียงความพร้อมแล้วนะครับอยู่รถพยาบาลอยู่สามจุดนะครับมีการ standby ของรถดับเพลิงนะครับโดยเจ้าหน้าที่นะครับสามารถที่จะปฏิบัติการได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับซึ่งผมเชื่อว่าในวันนี้นะครับทางผู้จัดและทีมตำรวจหรือทีมของเขตโดยกรุงเทพมหานครก็ตามมีความพร้อมนะครับแต่เราก็ไม่ประมาทครับขอบคุณครับเอ่อในปีนี้นะครับเราก็ได้มีการหารือกันไปประมาณ สองสาม รอบนะครับก็ เดิมเนี่ยนะครับก็หารือกันนะครับสรุปแล้วมีการทางเข้าอยู่สองทางนะครับแต่จำนวนคนที่เข้าเนี่ยก็จำกัดด้วยปริมาณคนที่เราได้นำเรียนไปแล้วนะครับการนับปริมาณคนนะครับทางทีมนะครับไม่ว่าจะตำรวจหรือทางเจ้าหน้าที่ก็ตามนะครับแล้วมีอพปรที่เราจะมาช่วยเสริมนะครับในการตรวจตานับจำนวนคนที่จำนวนเข้านะครับแล้วในส่วนของผู้จัดนะครับก็จะมีเรื่องของการกาดนะครับอยู่บนหอคอยที่ระดับมองนะครับในพื้นที่ว่าปริมาณคนมากไปหรือไม่อย่างไรนะครับจากที่คำนวณนะครับได้คุยกันประมาณ ห้าพัน คนนะครับครับผม
นะครับ สิ่งเทียมอาวุธพวกนี้นะครับแบงก์กันบีบีกันต่างๆพลุไฟต่างๆนะครับอันนี้ต้องขอความร่วมมือจริงๆในส่วนการคัดกรองเนี่ยจุดคัดกรองเนี่ยครับเรามีทีมงานที่มีประสบการณ์จากสงกรานต์มาแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ใช่ว่าเราจำกัด ห้าพัน นะฮะหมายความว่าเรายังมีพื้นที่รองรับรอบนอกอีกแต่การที่เข้าสู่บริเวณจัดงานเนี่ยคงเท่านี้ถ้าหมุนออกเราก็จะโหลดคนเข้ามาใหม่นะครับเพราะฉะนั้นนักท่องเที่ยวสบายใจได้ไม่ต้องมากังวลว่ามาแล้วจะไม่ได้เข้านะครับเพียงแต่ว่า ความสำเร็จของการจัดงานเนี่ยคือความปลอดภัยอันดับหนึ่งนะครับหัวใจสำคัญการทำอย่างไรให้นักท่องเที่ยวปลอดภัยนะครับ ไม่พบไม่มีอุบัติเหตุรถไม่หายไม่ถูกทุบไม่ถูกทำร้ายร่างกายอะไรต่างๆแล้วก็อัคคีภัยหมู่อุบัติภัยหมู่ไม่มีท่านเขตเนี่ยก็ได้ออกตรวจทั้งอาคารสถานที่ทั้งอะไรเป็นอย่างดีนะครับและการส่งกลับสายการแพทย์กรณีฉุกเฉินนะครับก็เราก็เพิ่มทางออกฉุกเฉินจากที่ผู้จัดงานเขามาบรรยายให้เราฟังเนี่ยเราก็ให้คำแนะนำเข้าไปก็เพิ่มช่องทางออกฉุกเฉินเพิ่มมากขึ้นรวมทั้ง มีชุดส่งกลับสายการแพทย์แบบเป็นชุดไดนามิกนะครับเพิ่มอีกหลายจุดเพราะนั้นเนี่ยยืนยันว่างานนี้นะครับก็จะมีความปลอดภัยสูงสุดนะครับแล้วก็อยากให้นักท่องเที่ยวเนี่ยมาสนุกสนานกันครับ มาตรการที่เรานั่งคุยกันเนี่ยก็คือจะมีการ โรเตทก็คือด้านในเนี่ยก็จะมีการเหมือนเหมือนเดินพาเหรดนะฮะครับเวียนมีการใช่ครับเรามีมาตรการครับมีครับสงกรานต์เนี่ยเหมือนกันคือคนอยากออกร้อนไม่มีทางออกซึ่งตอนนี้เรามีการประชาสัมพันธ์เพิ่มทางออกคือบางต้องเข้าใจนะเข้ามาเนี่ยบางคนก็เข้าไปในร้านบางคนก็อยู่บริเวณงานบางคนเนี่ยมาเก็บภาพแล้วอยากออกนะครับเพราะนั้นเนี่ยมีความต้องการหลากหลายแต่หัวใจสำคัญเราเน้นความปลอดภัยของนักท่องเที่ยวนะครับแล้วก็ให้ทุกคนได้ชื่นชมงานครับท่านผอเนี่ย จัดกำลังมาบูรณาการร่วมกับตำรวจนะครับแล้วก็ยังมีหน่วยอื่นๆอีกหลายชุดนะครับไม่ว่าจะเป็นตำรวจท่องเที่ยวนะครับชุดอาสาล่ามก็มีความสำคัญเราเตรียมความพร้อมไว้หมดนะครับโดยผู้ประกอบการเนี่ยให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีครับ ตอนนี้เราใช้กำลังของบกนหนึ่งนะครับแล้วก็สนชนะสงครามเนี่ยเฉพาะงาน Halloween เนี่ยหนึ่งร้อยนาย นะครับรวมกับตำรวจท่องเที่ยวแล้วก็เรามีล่ามอาสานะครับแล้วก็เจ้าที่กทมนะครับ เกือบทั้งหมดเลยเทศกิจลงมาดูแลทั้งหมด มีการเตรียมความพร้อมไม่ใช่แต่วันพรุ่งนี้นะเราทำข้อมูลกันอย่างต่อเนื่องมาหลายมาเป็นระยะเวลาพอสมควรแล้ว
ว่าเรา มีความแผนปลอดภัยอย่างสูงสุดนะครับโดยความร่วมมือของทุกภาคส่วนนะครับโดยเฉพาะของสถานีตำรวจนะครับตำรวจท่องเที่ยวนะครับตำรวจของพื้นที่นะครับทางเขตเทศกิจนะครับเรื่องของอปพลเรื่องของดับเพลิงเรื่องของการรักษาพยาบาลทุกภาคส่วนนะครับจะบริการนะครับเพราะอย่างที่ท่านรองท่านท่านผู้การได้กล่าวไว้ว่าคือเน้นย้ำเรื่องความปลอดภัยขั้นสูงสุดนะครับในการดูแลความปลอดภัยของนักท่องเที่ยวนะครับเพราะฉะนั้นเชื่อมั่นได้นะครับอย่างที่ผมนำเรียนความปลอดภัยอันดับหนึ่งนะครับมีความพร้อมก็จริงแต่เราก็ไม่ประมาทกันนะครับเจ้าที่ standby ไว้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง